สวัสดีครับ www.monzyshop.com นะฮะวันนี้จะมารีวิวตัวกล้องbluetoothนะครับรุ่น BH906 นะฮะตัวนี้ เป็นกล้องจิ๋วนะฮะไว้สืบงานนะฮะแล้วก็จับผิดคนได้นะครับบันทึกภาพพร้อมเสียงเป็นรูปแบบหนึ่งของbluetoothนะฮะ เปิดดูข้างในกันนะครับอุปกรณ์ที่มีมาให้ก็จะเป็นตัวbluetoothนะฮะ ซึ่งจะมี หน้าเลนส์อยู่ด้านหน้านี้นะฮะ ตัวนี้มีเมมมาให้ในตัวเลย 4 GB นะครับแล้วก็ด้านบนก็ จะมีส่วนของที่ชาร์จไฟและ transfer ข้อมูลนะฮะ ปุ่มมีอันนี้เป็นไมค์นะฮะเป็นจุดไมค์สำหรับดูดเสียง ปุ่มเปิดปิดอันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่มอัดวิดีโอนะฮะในปุ่มเดียวกันใช้งานง่ายมากเดี๋ยวเราสอนใช้งานนะฮะอันนี้เป็นปุ่มบันทึกเสียง นะครับผมก็คืออัดแต่เสียงอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่เขามีให้นะฮะ ก็จะมี ที่แขวนใส่กับหูเรานะฮะแล้วก็ใส่แขวนกับหูแล้วก็เดิน ถ่ายไปได้เรื่อยๆเลย นะครับก็เกี่ยวตรงนี้แล้วก็เกี่ยวเป็นทำเป็นบลูทูธนะฮะแต่จริงเราไป ดักฟังหรือไปถ่ายงานนะฮะเกี่ยวกับจับผิดหรือทุจริตอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ ก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับเป็นหัว USB ชาร์จกับคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้ประมาณ แบตอยู่ได้ไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับผมแบตขนาดเล็กมากนะครับ แล้วก็มี CD driver อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็มีคู่มือนะครับ มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับใช้งานไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวสอนใช้งานให้ดู ก็วิธีการใช้งานเราก็กดปุ่ม นี้ที่นึงนะฮะไฟสีส้มจะติดขึ้นมานะครับนี่ไฟสีส้มถ้าเกิดเราอัดวิดีโอแล้วกดแค่กดอีกทีนึงนะครับเปลี่ยนเป็นสีฟ้า เปลี่ยนเป็นสีฟ้านี่คือเริ่มอัดวิดีโอได้แล้วนะครับก็คือหน้าเลนส์อยู่ตรงนี้เราก็เดินถ่ายได้ไปเลยก็เกี่ยวกับหูเรา นะครับเราก็เดินถ่ายไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับเนียนมากนะครับคนไม่รู้ก็คิดว่าเป็นบลูทูธนะครับไว้คุยโทรศัพท์แต่จริงๆมีกล้อง record อยู่นะฮะ ภาพสีพร้อมเสียงนะครับความชัดระดับ VGA นะครับเพียงพอนะครับในการจับผิดคนนะฮะ จะหยุดอัดวิดีโอเรากดอีกทีนึง ก็กลับมาเป็นสีส้มเหมือนเดิมแล้วแล้วเราก็ กดค้างเพื่อดับนะฮะ กดค้างพอไฟดับก็คือไฟล์ได้ save ลง memory ด้านในแล้วเวลาเราจะไปดูภาพแล้วก็เสียบสาย USB ตัวนี้เข้าไปที่จุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เสียบ USB นี้เสียบไปอย่างนี้ฮะ แล้วก็เสียบฝั่งนี้เข้ากับคอมพิวเตอร์มันจะขึ้นไฟล์เป็นเหมือนโฟลเดอร์ ในกล้องนะครับเราก็สามารถดูได้เลย เดี๋ยวผม จะเปิดส่วนของภาพตัวอย่างให้ดูว่าเขาความคมชัดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราติดตามครับผมถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อที่ www.monzyshop.com ครับผมขอบคุณมากครับ อันนี้ภาพจริงจากกล้องbluetoothนะครับ ถ่ายกันให้ดู